บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนจัดพิธีเปิดงานรักคุณเท่าฟ้า2567เพื่อสม,มนาคุณลูกค้าและกระตุ้นการเดินทางของผู้โดยสารภายใต้แคมเปญการเดินทางครั้งใหม่รู้ใจกว่าเดิมค่ะจำหน่ายบัตรโดยสารเส้นทางในประเทศและระหว่างประเทศในราคาสุดพิเศษโดยมีนายปียสวรร์ประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยเป็นประธานในพิธีค่ะพร้อมด้วยนายพรชยัยผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการนายชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารผู้บริหารสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติ ร่วมงานนัสเฟียแกลเลอรี่หนึ่งศูนย์ก,การค้าเอ็มสเฟียค่ะงานการค้าวันนี้ก็คืองานรักคุณเท้าฟานนะครับซึ่งกายมิไทยเคยจัดมาในอดีตนะครับแล้วก็หยุดไปช่วงโควิดนะครับวันนี้เราก็ขับมาเปิดตัวใหม่นะครับด้วยโปรโมโชั่นด้วยกิจกรรมต่างๆที่มีการนำมาตอบแทนลูกค้านะครับยืนยันว่ากายมิไทยได้กลับมาแข่งในครั้งหนึ่งนะมีการเปิดตัวเที่ยวบินใหม่นะครับที่กำลังจะ เริ่มบินหนึ่งกรกฎานี้คือมิลานกับออสโลแล้วก็ปลายปีจะมีม<า>อเอเบราสเซลนะครับจะเป็นหนึ่งเที่ยวบินต่อวันทั้งสามสถานีสามสนามบินครับตัวแอปพลิเคชันนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาบริการนะครับให้ดีมากขึ้นนะครับเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้านะครับรอีกทั้งเน้นย้ำว่าเป็นดิจิทัลนะครับของการโซเชัยของการบินไทยนะครับแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มประสิทธิภาพ ในการทำงานของเรานะครับอันนี้จะเราใช้ customer centric เป็นสำคัญนะครับในการที่จะดีไซน์อ o b i l e a แอปพลิเคชันตัวใหม่ออกมานะครับซึ่งอันนี้มันจะยุ e r f r สเซอร์มากนะครับและสามารถตอบสนองนะครับได้ทุกกิจกรรมนะครับตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องจนกระทั่งขึ้นเครื่องจนกระทั่งลงมาถึงข้างล่างแล้วก็จะมีการ after service ด้วยนะครับใช้ได้ทั้ง2ระบบนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับซึ่งวันนี้เราก็เปิดให้โหลดแล้วแล้วก็ ก็เป็นการเชื่อมโยงข้อมูละครบทบเกี่ยวก,การเดินทางทั้งหมด<ช>โดยพ็ยิ่งสมาชิกงอาทก็จะได้รับความสะดวกเพราะเราก็จะแจ้งเกี่ยวกับเรื่องหมสายสะสมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เราภูมิใจนำเสนอนะครับที่จะให้สมาชิ่มีความสะดวกรวดเร็วในการใช้ครับอีกหน่อยผู้โดยสารก็จะสามารถจะบริหารจัดก,การเรื่องบุ๊กิ้งของตัวเองได้นะครับนะนาคตไม่ได้จบแค่นี้ยังมีการอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับประมาณสองเดือนก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ออกมาเพิ่มเติมครับครับก็ อันนี้ก็จะเป็นรูปแกลงรูปร่างหน้าตาใหม่ของการบินไทยนะครับผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆที่การบินไทยเคยประสบปัญหาวันนี้เราก็เ,าเริ่มปรับปรุงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเ,เราไปดูงานมาที่เทศกาลแร์เอที่แอบบูกอรมันนะครับเรามีการตัดสินใจแล้วว่าเราจะมีการอัปเดผลิตภัณฑ์บนเครื่องบินใหม่ในระยะเวลาสองสปีนี้นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาที่หนึ่งเพราะว่า คิวในการปรับปรุงอุปกรณ์เครื่องบินเนี่ยก็จะมีคิวที่จะต้องไปจองกับผู้ให้บริการนะครับแต่มั่นใจว่าในอนาคตผลิตภัณฑ์ของการบินไทยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับก็อีกครั้งหนึ่งก็ขอเชิญชวนนะครับ,รบทุกท่านให้มาร่วมง,งานและคุณเท่ฟ้านะครับซึ่งเราจะจัดถึงวันอาทิตย์นะครับก็ยังมีอีกอสองวันเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับรางวัลใหญ่ยังอยู่อีกหลายรางวัลน,นะครับาการเดินทางก็ซื้อบัตรโดยสารราคาพิเศษเนี่ยบินได้ถึง รมัหน,หนึ่งปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นอายุตัวเนีก็สามารถจะปรับเปลี่ยนได้นะครับก็มีความยืดหยุ่นดันั้นก็ชิชวนให้มานะครับเป็นราคาที่พิเศษจ,จริงๆสําหรับลูกค้าการบินไทยทุกท่านครับขอบคุณครับ